สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม Junqko อีกแล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะอยู่กับคลิปหอคอยใต้ดินนะครับซีซั่นที่ สิบเอ็ด นะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนเลยนะฮะว่าทางเกมเนี่ย หอคอยใต้ดินเนี่ยจะลดลงให้เหลือแค่ ลงได้เดือนละแค่ สามสิบ ครั้งเท่านั้น ต่อให้เดือนที่มี สามสิบเอ็ด วันก็จะลงได้แค่ สามสิบ ครั้งเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆจำมาไว้นิดหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดมีการปรับยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาแจ้งอีกทีเนาะ ก็ซีซั่นนี้นะครับชั้นที่ห้านะครับ เหตุผลที่มาเริ่มทำตั้งแต่ชั้นที่ห้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ชั้นนี้เนี่ยจะเป็น สิบ รูบี้นะครับ เข้ามาดูฮะ ตัวละครเนี่ยมันจะ มี skill ที่ประหลาดนะครับ ตั้งแต่ชั้นนี้เลย ฉะนั้น อยากให้หลายๆคนเนี่ย อ่านก่อนที่จะไปลงนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปเหมือนเป็นการเตือนสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็เป็น passive ของพวกนี้นะฮะที่จะไม่ได้รับความเสียหายเท่าจำนวนครั้งที่โจมตีนะครับ นั่นก็คือ จะคล้ายๆกับ dungeon วันเสาร์นะครับผม อืม ก็เป็นอย่างนี้ทุกตัวเลยนะครับ แต่ตัวละครเนี่ย status ธรรมดาไม่มีอะไรเลยนะครับผม เงื่อนไขก็คือต้องจบภายใน ห้า นาที แล้วก็ จัดวางอัศวินประเภทสนับสนุนนั่นเองนะครับ ก็ตัวที่แนะนำก็จะมีพวกชันชเลอร์ คาย โคอี้ก็ได้ครับ หรือว่าไลอันก็ได้ คือมันมีหลายตัวแหละนะ แทโออะไรก็ได้นะ แต่ในที่นี้เนี่ยผมใช้เป็นคายละกันนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกัน ไปฮะ เงื่อนไขครบนะครับผม มาถึงเราก็ถลุงรัวๆเลยนะครับ เนี่ยฮะ เราจะตีไม่เข้านะครับ ถลุงไปฮะ ถลุง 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 ตอนแรกๆคิดว่า น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ย มันกระพริบละ อ่ะ ไปแล้วฮะ สำหรับสโมกกี้ไปแล้วเนาะ อ่า ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว ปึ๊บ ก็ถ้าใครที่ไม่ได้อ่านเนี่ยอาจจะเสียเวลาใช่ไหมล่ะในการตีนะครับ อันนี้ก็ประมาณ สามสิบ วินะครับ ถลุงรัวๆไปเลยนะครับ โอเค ก็แค่นี้แหละนะ รับไปเลยนะครับ สิบ รูบี้นะฮะ ก็กลัวว่าหลายๆคนเนี่ยจะแบบว่า เอา เอาตัวแบบ ที่ไม่ได้กินฮิตเยอะไปนะฮะ เราต้องใช้เวลานานนะครับในการตีนะ ก็เลยมาทำให้ ส่วนชั้นที่หกเนี่ยก็ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะฮะ ง่ายกว่าชั้นเมื่อกี้อีกนะ อืม แต่ว่าต้องเอาไปสามตัวนะครับ เพราะว่ามันบอกว่าต้องล่อสาม สามตัวขึ้นไปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ชั้นห้าก็คงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะฮะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย